สำหรับใครที่โหลดแอปพลิเคชัน True Money Wallet แล้ว และลงทะเบียนเป็นสมาชิกของ All Member ของ 7-Eleven แล้ว ถ้าเราจะจ่ายเงินจาก True Money Wallet ต้องทำยังไง วิธีการนะคะ ก็คือเข้าไปที่แอปพลิเคชันของ 7-Eleven ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วให้เราแตะสแกนข้างล่างนะคะ ที่เป็นสแกน QR code เป็นจ่ายเงิน slash เติมเงินตรงนี้ค่ะ ให้ใส่รหัสสำหรับชำระเงิน รหัสสำหรับชำระเงิน 6 หลัก อันนี้เป็นรหัสที่เราตั้งไว้นะคะ ใส่เข้าไป เราก็จะได้เป็นบาร์โค้ดแบบนี้นะคะ ยื่นหน้าจอที่เป็นบาร์โค้ดแบบนี้ ให้พนักงาน 7-Eleven ใช้บาร์โค้ดยิงนะคะ ที่ยิงบาร์โค้ดยิง เสร็จแล้วเขาก็จะหักเงินจาก True Money Wallet ของเราค่ะ วิธีการจ่ายเงินแบบนี้ก็จะมีข้อดีคือ 1 เราไม่ต้องสัมผัสเงินเนาะ 2 ไม่ต้องกดเบอร์โทร All Member ของเราที่เขาให้เรากดแล้วนะคะ เพราะว่าพอยิงปุ๊บ มันก็จะเข้าระบบของ All Member เราทันทีค่ะ 3 เราก็จะได้สิทธิพิเศษ นั่นก็คือปกติเวลาที่เราซื้อสินค้าในใบเสร็จทุก 50 บาท เราจะมีสิทธิ์สแกนลุ้นโชค รถยนต์หรือว่าของรางวัลที่ 7-Eleven เขาทำโปรโมชั่นตอนนี้ใช่ไหมคะ ปกติ 1 ใบเสร็จ 50 บาท เราจะมีสิทธิ์สแกนได้แค่ 1 สิทธิ์ แต่ถ้าเราชำระเงินค่าสินค้าด้วย True Money Wallet ผ่านแอปพลิเคชันของ 7-Eleven แบบเนี้ย จาก 1 สิทธิ์ 50 บาท จากสแกนได้ 1 สิทธิ์ ก็จะกลายเป็น 2 สิทธิ์ อันนี้เป็นต้นค่ะ แล้วก็จะมีสิทธิพิเศษอย่างอื่นอีกก็สามารถดูที่ในแอปพลิเคชันของ 7-Eleven ได้นะคะ